ไปดูกันที่ทีมแชมป์เก่าพรีเมียร์ลีกอย่างเชลซีกันบ้างครับกุนซือคาร์โล อันเชล็อตตินั้นก็ยังแสดงความมั่นใจว่าเชลซีนั้นจะสามารถป้องกันแชมป์ได้อีกครั้งหนึ่งครับ คาร์โล อันเชล็อตติกุนซือทีมเชลซีครับแชมป์เก่าศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ก็ออกมาแถลงข่าวก่อนหน้าที่เชลซีนั้นจะบุกไปเยือนทีมหมาป่าวูฟแฮมตันในค่ำคืนวันนี้ครับ
Good afternoon. The last games that we played,
โดยเชลซี นั้นเอาชนะได้เพียงแค่ 2 เกมเท่านั้นครับใน
we won against Bolton, we drew against
10 นัดหลังสุดของพรีเมียร์ลีกทำให้ตอนนี้แชมป์เก่าตกไปอยู่ที่
Everton against the last
5 ของตารางแล้ว
26 minutes we conceded a goal.
แล้ว ก็เป็นอันดับที่หลุดจาก
We missed a penalty the last minute against Tottenham,
คนโซนโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยแต่ถึงอย่างไร
and we conceded a goal the last minute
ก็ตามครับคาร์โล อันเชล็อตตินั้นก็บอกว่าไม่น่ากังวลใจอะไรครับเขามั่นใจว่าเชล
against
ซี
Aston Villa. We lost 6 points
อย่างน้อยจะติดท็อป 4 ไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกแน่นอน
at the last minute. Let's see,
แต่แน่นอน
with 6 points we were at the top of the table.
ว่าเป้าหมายหลักก็คือการป้องกันแชมป์ในฤดูกาลนี้ครับ
So this means that
อันเชล็อตติบอกว่าฤดูกาล นี้เชลซีนั้นเสียแต้ม
it's true that we are not playing so well, but we are good winner.
ไปอย่างน่า เสียดายครับไม่ว่าจะเป็นการเสมอกับเอฟเวอร์ตันก่อนหมดเวลา
Sometimes when you concede a goal
4 นาที
at the last minute is our fault, as
พลาดจุดโทษ ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บในเกมพบกับสเปอร์ และนัดล่าสุดครับ ถูกวิลล่าตีเสมอในช่วงทด
the last goal
เวลาบาดเจ็บ
against Aston Villa, but sometimes
ก็เท่ากับว่าเชลซีนั้นเสีย
we are not
6 แต้มสำคัญ
so lucky.
ไป
This means that we have to
มิฉะนั้นแล้วพวกเขาก็ยังคงเป็น จ่าฝูงของ
keep going, we have to stay more in focus, have all the little details.
ตารางครับ โดยเกมคืนนี้ เชลซีนั้นก็ยังมีแกนหลักอยู่กันหลายคนครับ
But I think that, and I'm sure that
ไม่ว่าจะเป็น จอห์นเทอร์รี่กับดิดิเย่ดร็อกบาครับที่ล่าสุดนั้นมี
we are moving
ข่าวว่า
from a difficult moment.
ค่อนข้างจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันครับขณะที่แฟรงค์แลมพาร์ดมิดฟิลด์ทีมชาติ อังกฤษนั้นก็
The gap now is not easy to close the gap, but
พร้อมที่จะลงสนามในค่ำคืนวันนี้ ในเกมที่เชลซีนั้น
I think that there is enough time again.
จะบุกไปเยือนวูฟแฮมตันครับโดยเกมระหว่างเชลซีกับวูฟ แฮมตันนั้นจะ
I said
แข่งขันเวลา
a lot of times that
2:45 น. ครับ
this Premier
ส่วนโปรแกรมที่เหลือ อีก 5 คู่
League is strange because there is a lot of fans and everything
ของพรีเมียร์ลีกในคืนนี้ ครับ นิวคาสเซิล จะพบกับเวสต์แฮม ยูไนเต็ด
is very difficult.
และก็แอสตันวิลล่าจะเจอกับ
Now,
ซันเดอร์แลนด์
Man United had a lot of difficulty to win the game against
2 คู่นี้ก็แข่งขัน เวลา 2:45 น.
West Bromwich. They were a little bit lucky.
ส่วนอีก 3 คู่ที่จะเตะกันเวลาตี 3 ตามเวลาในประเทศไทยก็มีทางด้านลิเวอร์พูลครับจะบุกไปเยือนแบ
And so for this reason, I think that
ล็กเบิร์นโรเวอร์
we have enough time to come back to fight for the title.
เอฟเวอร์ ตันพบกับท็อตแนม ฮอสเปอร์ทีมอันดับ
But the gap is
4 และก็โบลตันเจอกับวีแกนครับ
not so easy to close it.